คุณหมอครับนโยบายจำนำข้าวสมัยของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นนโยบายที่ถูกโจมตีมาตลอดนะครับจนถึงปัจจุบันก็ยังถูกตั้งคำถาม
ครับ
คุณหมอคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยนโยบายนี้มันมีความผิดพลาดอย่างไรหรือมันเป็นความผิดพลาดของพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า
ผมผมคิดว่านโยบายจำนำข้าวสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ย นอกจากจะไม่ใช่ความผิดพลาดแล้ว มันยังคือความสำเร็จ ครั้งใหญ่ที่สุด ของประวัติศาสตร์การแทรกแซงราคาข้าวของประเทศไทย
อืม
แต่มันคือความ ผิดพลาดหรือว่าความเสียท่า ของสังคมไทย ที่ถูกการเมืองสกปรก สาดสีให้ร้ายป้ายสี
อืม
จนกระทั่งโครงการดีๆที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ กลายเป็นว่าคนนอกภาคการเกษตรคนที่ไม่ใช่ชาวนาคนชั้นกลางในเมือง กลับมองโครงการจำนำข้าวสมัยนั้นว่ามีการโกงกินมากที่สุด
อืม
รัฐบาลเสียหายมากที่สุด ซึ่งตรงข้ามกับความเป็นจริง ในความเป็นจริงสมัยที่จำนำข้าว สมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับ ใช้งบประมาณในการ ว่าอุดหนุนโครงการนี้นะครับ ห้าฤดูกาล ผลิตตั้งแต่นาปีห้าสี่ห้าห้าจนถึงนาปีปี
อืม
ห้าหกนะครับ
ครับ
ทั้งหมดห้าฤดูกาล จำนำข้าวไปห้าสิบห้าล้านตันข้าวเปลือกนะครับ ใช้เม็ดเงินไปค่าจะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ล้าน ปรากฏว่าผลตอบแทนที่ ได้รับเข้ามา ผลตอบแทนที่เกิดจากโครงการจำนำก็คือผลประโยชน์ที่ชาวนาได้รับเพิ่ม นะครับชาวนาได้รับเงินจากการขายข้าวเปลือก มากขึ้นกว่าการไม่จำนำ สี่แสนหกหมื่น กว่าล้าน เงินที่ได้มากขึ้นนั้น ก่อให้เกิดอานิสงส์มันหมุนในทางเศรษฐกิจรัฐเก็บภาษีได้เพิ่มขึ้นอีกแสนหนึ่งหมื่นล้าน
อืม
รวมแล้วเนี่ยผลประโยชน์ทั้งหมดของโครงการรับจำนำสมัยนั้น ลงทุนไป ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านได้คืนมา ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ล้าน กำไร ห้าหมื่นสี่พัน กว่าล้าน คิดกำไร
อืม
ห้าหมื่นสี่พัน นี่หารด้วยลงเงินลงทุน ห้าแสน กว่ากำไรประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สุทธิคือกำไร
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ และกำไรนี้ถ้าเอาเฉพาะตัวเม็ดเงินที่ชาวนาได้ สี่แสน กว่าล้านเทียบกับเงินที่รัฐใส่เข้าไปในการจำนำสมัยนั้นนะครับ ถือว่าจ่ายไปร้อยเนี่ยเงินอุดหนุนเนี่ยไปถึงมือชาวนา แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กว่าเกือบ เก้าสิบ
อืม
ซึ่งในอดีตเนี่ย
อืม
การแทรกแซงไม่ว่าจะจำนำในเวอร์ชั่นเก่าๆหรือการประกันด้วยด้วยสมัยไหนก็ตาม ไม่เคย ที่ใส่เงินเข้าไปแล้วผลประโยชน์จะตกถึงมือเป้าหมายคือชาวนาได้มากเท่าสมัยคุณยิ่งลักษณ์
อืม
ถ้าหากว่าในยุคนั้นมีคนโจมตีที่ว่าโจมตีจำนำข้าวบอกอุ้ยสู้ทำประกันดีกว่าถูกไหมครับ
อืม
ประกันนี่ดีกว่าไม่ต้องเอาข้าวมาเก็บโกดังไม่ต้องเสี่ยงต่อการเสื่อมสภาพไม่ต้องเสี่ยงต่อการพูดง่ายๆขี้โกงกันนะครับไม่ต้องมีของมาให้โกง
อืม
ขอโทษนะครับผมเอาตัวเลขไปใส่ว่าถ้าพีเรียดเดียวกันห้าฤดูกาล เปลี่ยนจากจำนำ มาเป็นประกันทั้งหมด
อืม
ผลลัพธ์จะคืออะไรรู้ไหมฮะ เม็ดเงินจะใช้ หกแสนสี่หมื่น ล้าน ใช้มากกว่าจำนำนะครับในห้าฤดูกาล
อืม
และผลประโยชน์จะตกถึงมือชาวนา นะครับ แค่ประมาณ สี่แสนกว่าล้าน หมายถึงว่ารวมทั้งรวมทั้งไอ้
อืม
เงินได้จากภาษีอะไรเพิ่มทุกอย่าง ถ้าทำแบบเดียวกันแทนที่จะกำไรนะครับ ปรากฏใส่เข้าไปร้อยเนี่ยจะขาดทุน ขาดทุน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ กว่า
อืม
อืม
หกแสนกว่าได้คืนมา สี่แสนกว่าล้าน พูดง่ายๆว่าเทียบแล้วมันเทียบสู้จำนำไม่ได้ นะครับแต่สังคมถูกตีตาเข้าใจผิด เข้าใจผิดเพราะมันเป็นเกมทางการเมือง เกมทางการเมืองในที่นี้คืออะไรครับ ตัวโครงการทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนเราบริหารป่าทั้งผืน มี
อืม
อืม
ต้นไม้เป็นล้านต้น บริหารเนี่ยในล้านต้นเนี่ยมันกำลังดีคนที่รับประโยชน์อานิสงส์คือเป้าหมายอันดับหนึ่งก็ต้องถามชาวนาถูกไหมครับ
ครับ
อืม
ชาวนาคุณไปถามได้เลยครับ ผมว่าร้อยเราทั้งร้อยเขาตอบว่าดีที่สุดในประวัติศาสตร์
อืม
แต่ถ้าถามคนที่ไม่ใช่ชาวนา คนที่บริโภคข่าวสารอยู่ในเมืองเนี่ย ก็จะบอกโอ้โหจำนำไม่ดี เพราะอะไรฮะเทคนิคในการโจมตีก็คือไปเอ็กซเรย์ต้นไม้บางต้นในป่า แล้วบอกไอ้ต้นไม้เนี่ยมันกำลังเป็นพิษ มันกำลังมีเชื้อราขึ้นมันกำลังจะตายแล้วโฟกัสให้เห็น คนในเมืองก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ ก็เออจริงฮะว่ามันตายจริงไว้ต้นไม้หมายไปดูตำหนิต้นไม้บางต้น
อืม
แล้วก็บอกทั้งป่ามันเป็นอย่างนี้หมด นะครับ
อืม
แล้วก็จะให้เลิกแต่คนบริหารเนี่ยเขารู้ว่าที่คุณพูดเนี่ยมันเป็น เรื่องประติ๋วเดียวถ้าตรงไหนผิดพลาดเดี๋ยวไปแก้ตรงนั้นแต่ไม่ใช่เอาเรื่องเล็ก
อืม
มา มา เรียกว่าล้มเลิกทุกอย่าง
อ่าเสียทั้งป่า
เสียทั้งป่าซึ่งอันนี้เป็นวิธีคิดที่ผิดนะครับโดยเฉพาะ ประเด็นที่ทำให้รัฐ เสียหายจริงๆเลยนะ มันคือการผลจากการโจมตีทางการเมือง
อืม
หนึ่งนะครับเท่าที่สมัยนั้นนะฮะ วิธีทำให้มันดูขาดทุนมากทำไงรู้ไหมฮะ ข้าวที่รัฐบาลรับจำนำสีแล้วเป็นข้าวสารเก็บในสต็อกเนี่ย
อืม
เก็บไว้เพิ่งเก็บได้ปีเดียวข้าวยังดีอยู่เลยนะครับ ประสิทธิภาพคุณภาพทั้งในแง่ปริมาณในแง่คุณภาพเนี่ยยังร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่เลย
อืม
แต่ปรากฏมันมีกระบวนการ ไปตีราคาคือทางการเมืองโจมตีข้าวเน่าข้าวเน่า มีคนรับลูกโอ้มันข้าวมันเน่าเพราะฉะนั้นของดีๆในโกดังตีราคาลดเหลือยี่ตัดราคาลงไปเกือบไป
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ไม่นานผ่านไปอีกสี่เดือนตัดอีกยี่สิบ นะครับผมจำได้มีอยู่ข้าวสารล็อตหนึ่งสี่ล้านตัน
อืม
ภายในสี่เดือนนะครับข้าวเพิ่งอายุปีเดียว ตามงานวิจัยซึ่งแม้กระทั่ง ที ดี ไอ เนี่ย ซึ่งปปชใช้เป็นฐานในการในการวินิจฉัยเรื่องนี้เนี่ย
อืม
ก็เคยทำงานวิจัยว่าข้าวที่ข้าวสารเก็บในโกดังเนี่ย เก็บสามปีสี่เดือน มันเสื่อมเท่าไหร่รู้ไหมฮะสามปีสี่เดือนนะเสื่อม สามจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
แต่อันนี้ข้าวหนึ่งปี ภายในสี่เดือนหลังจากนั้นตีเสื่อมคุณภาพไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่หมายถึงหายไป สี่ห้าพัน บาท ข้าวประมาณหกล้านตันข้าวสาร คุณไปตีราคาต่ำกว่าความเป็นจริงไปว่ามันเสื่อมซึ่งจริงมันไม่เสื่อมถูกไหมครับ
อ๋อ
อืม
เท่ากับมูลค่าในสต็อกหายไป สองหมื่นสี่พัน ล้าน
ครับ
พอ สองหมื่นสี่พัน ล้าน bottom line เวลาคิดประเมินโครงการ ขาดทุนมากขึ้น สองหมื่นสี่พัน ล้าน นะครับ
อืม
อันนี้อันนี้แหละสองเนี่ย
อ๋อ
บอกโอ้ยขาดทุนเสียหายขาดทุนเงินลงทุน ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบอกนี่คือขาดทุน ซึ่งมันไม่ใช่ นะครับ จะถือว่าขาดทุนก็ต่อเมื่อถ้าเราไม่ถือว่าผลประโยชน์ที่ชาวนาได้เป็นผลประโยชน์ของประเทศ ถ้าอย่างนั้นเราเรียกว่าขาดทุน
อืม
อืม
แต่ถ้าเราถือว่าสิ่งที่ชาวนาได้เพิ่มเป็นผลประโยชน์ของประเทศด้วยอย่างนี้ต้องเรียกว่ากำไร เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเวลาประกันก็บอกโอ้ย ถือว่าเงินประกันที่ชาวนาได้เป็นผลประโยชน์ของประเทศ
อืม
แต่จำนำกำไรที่ขายข้าวเปลือกได้ราคาดีขึ้นไม่ตีว่าเป็นผลประโยชน์ของประเทศ
อืม
ก็ตี
อืม
อืม
ว่าขาดทุนอันนี้น่าเสียดาย
อืม
เรื่องการจำนำข้าวเนี่ย เป็นเรื่องที่ คนเข้าใจ จากขาวเป็นดำดำเป็นขาวด้วยอิทธิฤทธิวิทยายุทธทางการเมือง
ครับ
นะครับและยิ่งไปกว่านั้น
อืม
ในกรณีคนโจมตีมากที่สุดแล้วผมอยากถือโอกาสนี้ในการตั้งข้อสังเกต กรณีที่บอกว่ามันมีตำหนิต้นไม้บางต้นมันมีการรั่วไหลมีการระบายข้าวใช่ไหมครับที่เป็นข่าว
อืม
อืม
ถึงขั้นมีการ
อืม
ศาลตัดสินลงโทษจำคุกอะไรกัน
ครับ
ว่าระบายข้าวทุจริต จี ทู เจี๊ยได้ยินใช่
จี
อ่า
ไหมครับ
ทูจีจีทูเจีย
ได้ยินประจำใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
จี ทู เจี๊ย มีการจับผิดว่ารัฐมนตรีสมัยนั้น ระบายข้าวอ้างว่าเป็น จี ทู จี แต่ไปสืบดูแล้วมันไม่ใช่ จี ทู จี ไปขายให้พรรคพวกกันเอง นะครับ ซึ่ง ในสำนวนที่ ที่เรียกว่าว่ากันสมัยนั้นเนี่ยแทบไม่มีการ ไม่มีตัวเลขมาโชว์ให้เห็นเลยครับว่า ไอ้ที่ว่า จี ทู จี เนี่ย เขาขายไป ราคาเท่าไหร่
อืม
ถ้าเทียบกับถ้าไปขาย จี ทู จี จริงๆเนี่ยมันต่างกันไหม
อืม
คุณเอกคุณนอกสังเกตนะครับสมมตินะครับ
อืม
เกิด รัฐมนตรีสมัยนั้นรัฐบาลสมัยนั้น อ้างว่านี่เป็น จี ทู จี ขายไปหมื่นบาทสมมตินะครับ
อืม
แล้วเป็น จี ทู จี ไปเช็คดูแล้วมันไม่ใช่ จี ทู จี จริงโกหกนะครับไปขายให้คนอื่นแต่ไม่ใช่ จี ทู จี
อืม
ขายหมื่นบาท แล้วถ้าขาย จี ทู จี จริงล่ะสมมตินะฮะ ขาย จี ทู จี จริงถ้ามันขายได้มันควรต้องขายได้หมื่นหนึ่ง
ครับ
ก็แปลว่ารัฐเสียหายเท่าไหร่ครับ
อืมพัน
พันหนึ่ง
หมื่นหนึ่งลบด้วยหมื่นถูกไหมครับก็เสียหายพันหนึ่ง
อืม
ถูกไหมฮะแต่ถ้าขาย จี ทู จี มันขายมิตรภาพเผลอๆอาจจะขายได้ เก้าพัน
อืม
สมมตินะครับก็แปลว่าการโกหกของคุณเนี่ยไม่ได้ทำให้รัฐเสียหายกับทำให้รัฐได้กำไรอีกพันหนึ่ง มันอาจจะเป็นแบบไหนก็ได้แต่มันต้องพิสูจน์กันถูกไหมครับ
แต่มันไม่ได้โชว์ตัวเลขตอนที่
มันไม่มีการพิสูจน์มันมันสรุปจบขีดเส้นว่าพอมันเป็น
อ๋อ
จี ทู จี ก็แปลว่าที่คุณขายไปทั้งหมดเนี่ย
มันโกง
อืม
เช่นขายไปสี่ล้านตัน ตันละหมื่นสี่หมื่นล้านเนี่ยแหละโกงไปสี่หมื่นล้านมันไม่ใช่
อ่า
อืม
โกงไม่โกงเสียหายไม่เสียหายต้องดูว่ามันดิฟกันเท่าไหร่ และและที่สำคัญนะสำหรับผมนะมุมมองผม
อืม
ถ้าเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติเนี่ย คนดูแลรับผิดชอบระบายข้าวเนี่ย ถ้าเป็นลูกจ้างบริษัทผมนะคุณต้องมือถึงมือถึงในที่นี้คืออะไรฮะ ผมให้คุณมีหน้าที่ระบายของในสต็อก เวลาพ่อค้าจะมาถามซื้อ
อ่า
ถ้าคุณไปบอกเขาว่าอุ้ยสต็อกที่มีอยู่เนี่ย ยังไม่มีใครมาจองเลย
อืม
ยังเต็มอยู่เลยออเดอร์ไม่มีเลยในมือ คุณว่าราคาเป็นไงครับ
เรียบร้อยเลย
อ่าโดนกด
อ่า
ราคาก็ต้องตกถูกไหมครับ
อืม
อ่า
ทีนี้ถ้าผมลูกน้องผมเป็นผู้จัดการคุมสต็อกนี้อยู่ไอ้คนที่ฝีมือดีมันจะบอกโอ้ยเฮียทั้งหมดในสต็อกที่เห็นเยอะๆเนี่ย
จองหมดแล้วอ่า
มันมีคนจองไปเยอะแล้ว
อ่า
ถ้าเฮียอยากได้ก็ก็ก็ต้องรีบนะไม่งั้นเพราะว่าเราเราไม่จำเป็นเราไม่รีบร้อนตอนนี้มันมีคนจองคือ
อืม
อืม
อ้างว่า จี ทู จี มีแล้ว เพราะอะไรเพราะว่ามันกำลังเล่นกับพ่อค้า พ่อค้านี่เขาไม่มีมาปานีหรอกครับเขารู้ว่าของคุณเยอะคุณไม่มีทางออกเดี๋ยวเขาก็กดราคา เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมมองผมนะ
อืม
อืม
จี ทู จี จี ทู จี ไม่ใช่สาระสำคัญ สาระสำคัญคือคุณระบายข้าวได้ราคาเท่าไหร่
อืม
และถ้าเป็น จี ทู จี สมัยนั้น นะข้าวสเปคเดียวกันจริงๆเอามาเทียบซิว่ามันต่างกันไหม
อืม
นะครับ
อืม
หรือถ้าเทียบกันว่า คุณไปบอกเลยว่าไม่มีเลย จี ทู จี ผมไม่มีเลย คุณว่าราคาข้าวของรัฐบาลจะเหลือเท่าไหร่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นอันเนี้ยคนคนไม่มองกัน
อืม
อืม
ผมมองว่าคนเข้าใจประเด็นคลาดเคลื่อน
ครับ
เพราะสังเกตไหมครับกระแสสังคมตอนนั้นพอตีว่า
อืม
จี ทู จี แค่ จี ทู จี นี่ขีดเส้นใต้สองเส้น
ครับ
จบ
คุณหมอแต่แต่ว่า
ขี้โกง
คือก็ต้องยอมรับพอมีคนมองจริงๆคือถ้าไปมองในกระบวนการจากการสืบสวนหรือว่าจากการมองเข้าไปมันก็มีบางส่วนที่มันมีปัญหาจริงๆคือนี้เราก็ยอมรับใช่ไหมว่าไอ้ส่วนที่มีปัญหาคือมันมีปัญหาจริง
คือ ผมเชื่อว่ามีแน่
อ่า อ่า
มีแน่ไอ้ส่วนคือ
อ่า
โครงการใหญ่ระดับใช้เงิน ห้าแสนหนึ่งหมื่น กว่าล้าน
อ่า
เกี่ยวข้องกับคนเป็นสิบสิบล้านคน เกี่ยวข้องกับข้าราชการเป็นหมื่นเป็นแสนคน
อ่า
อืม
เอาใครเอาเทวดาที่ไหนมาบอกว่ามันบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีรั่วไหลผมไม่เชื่อ
อ่า
อ่า
มีแน่นอน แต่ผมเป็นนักธุรกิจผมทำการค้า
อืม
เวลาเราทำการใหญ่ทำอะไรก็ตาม คุณจะคิดแบบนักวิชาการที่จะรอให้
อืม
zero เออ zero mistake zero error คือไม่
มันเป็นไปไม่ได้
ไม่มีมันเป็นไปไม่ได้
อืม
นักปฏิบัติ ผู้บริหารเนี่ยเขาต้องดูภาพใหญ่
อืม
ภาพใหญ่มัน achieve ใช่ไหมครับไอ้เล็กๆนี่เดี๋ยวไปตามเก็บไล่ผิดพลาดตรงไหนก็ไปเก็บเขา
อืม
แก้เอา
เขาต้องทำแบบนี้แต่ไม่ใช่คิดแบบนักวิชาการก็คือเอ้ยไม่ได้มันยังมีตรงลูกจุดอ่อนตรงนี้ไม่ได้มันมันมันไม่ได้คือมันแล้วแต่ approach แบบนักวิชาการ
อืม
กับ approach แบบ
อืม
ผู้ปฏิบัติเนี่ย นักบริหารนี่เขาไม่รอสมบูรณ์แบบ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่อยเดินหน้า ถูกไหมครับ
ครับ
อืม
ถ้าขืนรออย่างนั้นอีกอีกหนึ่งศตวรรษก็ยังไม่เริ่มอะไร
ไม่ได้ทำ
อืม
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นในทางบริหารเนี่ยมันต้องถามก่อนว่าโครงการนี้เนี่ย ตัวตัวเจ้าภาพจริงๆก็คือ ชาวนาซึ่งเป็นเป้าหมายของโครงการเพราะต้องการไปเติมเงินรายได้เขา เขาได้ผลประโยชน์เยอะ
อืม
อืม
เขาได้ทั่วถึงไหม นะครับอันนี้อันนี้เป็นสาระสำคัญแต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยที่ย้อนกลับมาที่เมื่อกี้คุณคุณไอ้คุณอ๊อฟบอกว่าถือเป็นความผิดพลาดไหม ผมว่าว่าเป็นความสำเร็จที่น่าชื่นชม
อืม
แต่น่าเสียดายน่าเสียดายว่ามัน ไปเจออิทธิฤทธิวิทยายุทธของการเมืองสกปรก
อืม
อืม
ทำให้สังคมเข้าใจผิด
อืม
อืม
และเกิดการลงโทษเกิดการให้ร้ายเกิดการอะไรต่างๆอย่างไม่เป็นธรรม
อืม คือยืนยันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อไทยโดนใส่ร้ายพูดอย่างนี้ได้ไหมในในมุมในมุมคุณหมอ
ผม ผมคิดว่าถ้าเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติมาวัดนะครับถือว่าโดนใส่ร้ายเอาเรื่อง
อืม
เล็กๆนะครับมาแอดซูมว่าทั้งหมดนี้
อืม
เป็นความผิดพลาด
อืม
ใช้เทคนิคในการนำเสนอ
ครับ
นะครับทำให้คนเข้าใจ เพื่อจูงให้คนเห็นต้นไม้แค่ต้นสองต้น
อืม
นะฮะมันมีมีตำหนิแล้วก็ โน้มน้าวจนคนเชื่อว่าไอ้ทั้งป่าเนี่ยมันเป็นเหมือนไอ้สองต้นนี้
อืม
เนี่ยครับ
อืมจากการเมือง
จากการเมืองล้วนๆ
ครับ
จากการเมืองล้วนๆครับ
อืมทีนี้เนี่ยหลายคนก็ถามต่อฮะแล้วเพื่อไทยตอนนี้เนี่ยโอเคเนี่ยเมื่อเราเห็นประสบเรามีประสบการณ์มาแล้วว่าแบบนั้นเนี่ยมันมันเกิดปัญหาขึ้นแน่ๆ
ครับ
กับเรื่องของการเมืองเรื่องของวิธีการ
ครับ
นโยบายใหม่ของเพื่อไทยที่กำลังลอนช์ออกมาเรื่อยๆในแต่ละแต่ละวีแต่ละเรื่องเนี่ย
ครับ
จำนำข้าวจะยังมีอยู่ไหม
เราคิดว่าจะไม่มีแล้วเพราะว่าจำนำข้าวถึงแม้จะดีที่ที่สุดในยุคนั้นนะครับแต่ก็ไม่ได้ดีที่สุดตลอดไป เรา
อืม
เราคิดต่อว่าถ้าขืนจำนำข้าวแบบนั้น
อืม
ทุกๆปีก็ต้องเอาเงินใส่เข้ามา มาซับซิไดเพื่ออุดหนุน ไม่มีจบสิ้น
อืม
เราเกรงใจคนเสียภาษี ผู้เสียภาษีกลุ่มอื่นๆที่ไม่ใช่ชาวนา เขาก็ต้องกังวลใจใช่ไหมครับเอาภาษีของเขาไปอุดหนุน ไปซับซิไดทุกปีแล้วเมื่อไหร่จะจบสิ้น
อืม
ผมคิดว่ามันจะต้องมี exit strategy คือต้องออกจาก โปรเจกต์แบบนั้น ต้อง เปลี่ยนวิธีคิดใหม่ว่า ถ้าขืนจำนำหรือประกันก็ตามมันจะยังคงโครงสร้างภาคการเกษตรแบบเดิม
อืม
ปัญหาเดิมๆดุลยภาพเดิมๆมันก็จะยังคงอยู่
อืม
เช่นการทำนาที่มากเกิน หกสิบกว่าล้านไร่ บริโภคในประเทศแค่ครึ่งเดียว ที่เหลือต้องไปส่งออก ตลาดส่งออกโอ้โหแข่งขันกันเรียกว่าดูเดือดเป็น Red Ocean ทะเลสีแดงแข่งกัน ถามว่าทำไมเราต้องเอาพื้นที่ต้องหกสิบกว่าล้านไร่ไปปลูกสินค้าเกษตรที่ตลาดไม่ดี รายได้ไม่ดีนะครับ วิธีคิด นโยบายใหม่ของเพื่อไทยทางด้านการเกษตร เราต้องการเพิ่มรายได้ เพิ่มรายได้ยังไงครับ ที่ภาคการเกษตรของไทย ปัจจุบันนี้ที่ทำเกษตรทั้งประเทศเนี่ยมีอยู่ร้อยสี่สิบกว่าล้านไร่
อืม
ตีว่าร้อยสี่สิบล้านไร่ ทำ จี ดี พี เท่าไหร่รู้ไหมฮะ ต่อปีนะครับ ในที่ร้อยสี่สิบล้านไร่เนี่ย
อืม
ทำ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาท
อืม
ฐานเฉลี่ยออกมาแล้วไร่หนึ่งปีหนึ่งนะทำ จี ดี พี ได้แค่หมื่นบาทต่อไร่ต่อปี
อันนี้คือรายได้นะ
อันนี้คือรายได้ยังไม่หักต้นทุนนะ
อืม
อ่า
ถ้าหักต้นทุนแล้ว <laughs> เผลอเหลือพันเดียวนะครับ
อืม
ปรากฏว่าประเทศที่เจริญแล้วญี่ปุ่น
อืม
ไร่หนึ่งเขาทำเท่าไหร่รู้ไหมฮะ จี ดี พี แปดหมื่นห้า
โอ้
อืม
เนเธอร์แลนด์ไร่หนึ่งเป็นแสน ไต้หวันเนี่ยเอาง่ายๆไร่หนึ่งห้าหมื่นขึ้น ของเราหมื่นเดียว
อืม
เหตุที่มันหมื่นเพราะอะไร เพราะพื้นที่ร้อยสี่สิบล้านไร่เนี่ยมันถูกเอาไปผลิต สินค้าที่ตลาดไม่ดี นะครับ สองผลิตอย่างไม่มีประสิทธิภาพ
อืม
ของที่ตลาดต้องการไม่ผลิต ยกตัวอย่างนะครับ ประเทศไทยทุกปี ต้องนำเข้าข้าวโพด สามล้านตัน
อืม
ที่ที่ปลูกข้าวเนี่ย ในหลายโซนเปลี่ยนจากปลูกข้าวปลูกข้าวโพดได้เลย
อืม
และปลูกข้าวโพดสมัยใหม่เนี่ย ปีหนึ่งถ้าเป็นข้าวโพดอายุสั้นสองสองรอบครึ่ง ถ้าข้าวโพดอายุยาวก็สองรอบ สองรอบรอบหนึ่งพันห้าร้อยโล
อืม
กิโลหนึ่งเก้าบาทห้าสิบ ก็ซัดเข้าไปหมื่นห้าใกล้เคียงหมื่นห้าสองรอบสามหมื่น ไร่หนึ่ง generate ถ้าเปลี่ยนจากข้าวเป็นข้าวโพดสามหมื่น
อืม
ถ้าปลูกหอมมะลิอีสาน ไร่ละสี่ร้อยโล กิโลเท่าไหร่สิบห้าบาท
อืม
สี่ร้อยโลหกพันบาท หกพันบาทข้าวเนี่ยครับ มันเป็นตัวดึงค่าเฉลี่ยของรายได้ต่อไร่ต่อปีของภาคการเกษตรเพราะหนึ่งร้อยสี่สิบล้านไร่มันเอาไปปลูกข้าวต้องหกสิบกว่าล้านไร่
อืม
อืม
ดังนั้นเนี่ย นโยบายเพื่อไทยก็คือแทนที่จะทำแบบเดิมๆ subsidize แบบเดิมๆเราคิดว่าเราต้องปฏิวัติภาคการเกษตร ปฏิวัติด้วยการเปลี่ยนการใช้ประโยชน์พื้นที่การเกษตร ด้วยหลักคิดก็คือต้องเอาตลาดนำ
อืม
เอานวัตกรรมเสริม เพื่ออะไรเพื่อให้เกิดรายได้ใหม่ รายได้ที่เพิ่มขึ้นเราตั้งเป้าหมายว่า
อืม
ไร่หนึ่งต้องเป็นสามหมื่น ต้องเพิ่มรายได้ภาคการเกษตรจากหมื่นบาทต่อไร่จาก
อืม
หนึ่งจุดสี่ ล้านล้าน ต้องเป็นสามเท่า สามเท่าก็คือเป็น สี่จุดสอง ล้านล้าน สี่จุดสอง ล้านล้านคือเพิ่มมา สองจุดแปด ล้านล้าน เพิ่มตัวนี้ถ้าเพิ่มสำเร็จนะครับมันหมุนในทาง multiple effect
อืม
สองเท่าสองเท่าครึ่งมันหมายถึงเจ็ดล้านล้าน
อืม
นะครับทีนี้ถามว่าแล้วเกษตรกรจะได้อะไรเพิ่ม ถ้าเราเพิ่มได้เป็นสามเท่ายกตัวอย่างนะครับถ้าเราลดพื้นที่ปลูกข้าวไปครึ่งหนึ่ง ลดไปสามสิบล้านไร่ ชาวนายังเหลืออยู่นะไม่หมดไปยังเหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง คุณคุณเอกคุณอ๊อฟว่าคนที่ปลูกข้าวเหลืออยู่เนี่ยราคาข้าวจะเป็นไงครับ
อืมมันก็จะ
อืม
supply
ขึ้น
ต้องขึ้น
มันหายไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ราคามันก็
อืม
ราคาคนที่เหลืออยู่ทันทีเลยครับผมกล้ากล้าพูดเลยว่า
จะดีดขึ้นมา
บอกได้เลยว่าราคาข้าวบวก สามพัน ขึ้น ข้าวเปลือก
อืม
บวก สามพัน ขึ้นแน่
ครับ
ไอ้สามสิบล้านไร่ที่เอาเอาออกมาลดการปลูกข้าวจะทำยังไงฮะเกษตรกรที่อายุมากแล้วไม่อยากทำต่อถึงทำไปก็เสี่ยงปลูกข้าวไปก็ยังเก่งก็เหลือไร่แล้วไร่หนึ่งไม่ถึงพันนะครับ เราบอกอย่างนี้ไหม เปลี่ยนจากชาวนาผู้ยากไร้ มาเป็นหุ้นส่วนไหม เป็นหุ้นบุริมสิทธิ์เอาที่มาให้นักการเกษตรรุ่นใหม่เช่า
อืม
รัฐซับซิไดให้เช่าจ่ายค่าเช่า สองพันห้าร้อย ต่อไร่
จ่ายเลย
จ่ายเลย
จ่ายก่อนเลยอ่า
เกษตรกรที่เคยทำนาทำเสี่ยงน้ำท่วมน้ำแล้งไม่ต้องเสี่ยงไม่ต้องเหนื่อย เคยทำความเสี่ยงแล้วยังกำไรไม่เกินพันต่อไร่เอาไปเลย สองพันห้าร้อย ต่อไร่
ไล่ละอืม
นี่ช็อตที่หนึ่ง สองเอาที่ที่ให้ให้เช่ารัฐ เชิญชวนนักการเกษตรรุ่นใหม่ ว่าเอาที่ทั้งหมดที่เช่ายกให้คุณเป็นทางคนทำถ้าที่โซนไหนตำบลไหนท้องที่ไหนเหมาะที่จะปลูกข้าวโพด ก็ให้ปลูกข้าวโพดเป็นแปลงใหญ่
อืม
กำไรเท่าไหร่ คู่ประกอบการเกษตรรุ่นใหม่คุณเอาไปห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเอา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาให้ชาวนาในฐานะหุ้นส่วน เขาเปลี่ยนจากชาวนายากจนมานั่งกระดิกขาเป็นหุ้นส่วน รับไป สองพันห้าร้อย แล้วรับส่วนแบ่งอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ท้องถิ่นให้อบต.ให้เทศบาลท้องถิ่น
อืม
นะครับ อันนี้โซนไหนปลูกข้าวโพด ปลูกข้าวโพดต้องการสามล้านไร่ เอ้ยสามล้านตัน ต้องการพื้นที่นะอย่างน้อยก็สักล้านสองล้านไร่ ถั่วเหลืองเรานำเข้าปีหนึ่งสามล้านห้าแสนตัน
อืม
อืม
สามล้านห้าแสนตันนี่ไร่หนึ่งสมัยใหม่เนี่ย ใช้เทคโนโลยีความแม่นยำเนี่ยครับเปลี่ยนจากเกษตรดั้งเดิมมาเป็นเกษตรก้าวหน้าแม่นยำเนี่ย ไร่หนึ่งจะได้ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบถึงสี่ร้อยโล เพื่อให้ได้สามล้านห้าแสนตันต้องปลูกเท่าไหร่ครับปลูกเกือบสิบล้านไร่
โอ้
อืม
เปลี่ยนนาข้าวมาเป็นเป็นถั่วเหลืองก็ได้
ครับ
รายได้ก็ดีกว่า เปลี่ยนนาข้าวสักล้านสองล้านไร่มาเป็นสวนทุเรียน
อืม
อืม
ทุเรียนเนี่ยผมจะบอกให้ตอบอนาคตจะเป็นซูเปอร์สตาร์สินค้าเกษตรจะเป็นเบอร์หนึ่ง
อืม
เพราะอะไรฮะ ตัวเลขคนจีนเนี่ย เวลานี้ต่อคน การบริโภคนะ consumption per capita ทุเรียนนะครับคนจีนเจ็ดขีดกว่า
อืม
ต่อคนต่อปี
อืม
มาเลเท่าไหร่รู้ไหมครับ มาเลสิบเอ็ดกิโล
โอ้โห
มาเลสิบเอ็ดกิโลถ้าตัดคนคนมุสลิมอิสลามออกเอาตัวเลขเฉพาะคนจีนนะ ทะลุสิบห้าเลย และคนจีนเนี่ยผมมีญาติมาจากเมืองจีนมาเคย
อืม
คลั่งไคล้กินทุเรียนกัน อนาคตคนจีนนี่ทุเรียนจะต้องกินระเบิดเถิดเทิง
อ่า
อืม
เวลานี้เขากินเจ็ดขีด ถ้าเทียบกับ benchmark มาเลเขาสามารถกินได้เป็นสิบโลในอนาคตถูกไหมครับ
อืม
คนจีน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน กินเพิ่มคนละกิโลสมมตินะปีละกิโล ต้องการทุเรียนอีกล้านสี่แสนตัน
อืม
ล้านสี่แสนตันคุณต้องใช้พื้นที่ปลูกประมาณล้านไร่ถึงจะป้อนจีนได้ เพราะฉะนั้นทุเรียนเนี่ยนะครับไร่หนึ่งทำเงินเท่าไหร่รู้ไหมฮะ
อืม
ไร่หนึ่งห้าปีแรก พอปีที่ห้าได้สักพันกว่าโล แต่พอปีที่เจ็ดไปแล้วเฉลี่ย สองพันสองร้อย โล
อืม
ผลผลิตต่อไร่นะครับ
อืม
กิโลร้อยยี่สิบ
โอ้
สองแสนหกหมื่นกว่าล้านสองแสนหกหมื่นกว่าบาทต่อไร่
ครับ
อืม
หักต้นทุนแล้วเหลือสักสองแสน
อืมข้าวหมื่น
ข้าวข้าวนี่ยังไม่หักต้นทุนนะ
อ่า
อืมเหมือนเดียว
อ่าแต่นี่แสน
มันผิดกว่ากันยี่สิบสามสิบเท่า
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ย และ ที่นาอย่าคิดว่าปลูกทุเรียนไม่ได้นะเวลานี้มีหลายที่เนี่ยอย่างพิจิตรมีแล้ว
อืม
รายหนึ่งเปลี่ยนจากที่นาสามร้อยไร่
อืม
เปลี่ยนสวนทุเรียนขายแล้วด้วย นะครับเก็บผลผลิตขายเพราะฉะนั้น
อืม
ที่นาเนี่ยบางที่มันปลูกทุเรียนไม่ได้
อืม
นาบางโซนแล้วแต่ภูมิภาคหกสิบกว่าล้านไร่มันไม่ใช่ทั้งหมดจะเปลี่ยนเป็นทุเรียนได้
อืม
มันบางที่ปลูกได้
อืม
ทุเรียนภูเขาไฟ ที่ศรีสะเกษ จากเมื่อก่อนทำนาบ้างทำปลูก
อืม
มันสำปะหลังบ้างรายได้เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็น
ใช่
ทุเรียนภูเขาไฟก็คือ
ครับ
อืม
หมอนทองภูเขาไฟกิโลเท่าไหร่รู้ไหมครับ
ฮะ
สองร้อยห้าสิบ
ใช่
ต้องจองล่วงหน้า
อืม
ใช่
แล้วคุณว่ารายได้เขาเท่าไหร่
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย หลักคิดก็คือ ปฏิวัติภาคการเกษตร
อืม
เปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนเปลี่ยนเพื่อไปสู่ดุลยภาพใหม่ เพื่อให้เกิดให้ให้ที่ดินของเราซึ่งเป็นทรัพยากรของประเทศเนี่ยมัน generate จี
อืม
ดี พี ออกมาให้มากกว่า
โอ้
อืม
เดิมสามเท่า
ครับ
โดยเปลี่ยนไปเป็นอะไรบ้างเปลี่ยนไปเป็น สินค้าเกษตรที่ตลาดต้องการ
อืม
ข้าวโพด ถั่วเหลือง
ทุเรียน
ทุเรียน
อืม
โคเนื้อ
อืม
เราที่นาภาคอีสาน คุณปลูกปีหนึ่งอย่างเก่งรายได้ก็ห้าหกพันอย่างหักต้นทุนแล้วเหลือไม่ถึงพันคุณปลูกหญ้าดิครับ ปลูกหญ้าเลี้ยงวัวเนี่ย
อืม
สองเดือนตัดทิ้งปีสิบสองเดือนตัดหกรอบ รอบละสองพันหมื่นสอง ลงทุนน้อยกว่า ลงทุนน้อยกว่าข้าว ใช้น้ำก็น้อยกว่า
อืม
เหลือกำไรก็เยอะกว่า
อืม
ปลูกปลูกหญ้าสักสองล้านไร่
อืม
เลี้ยงวัวสักสองสามล้านตัว วัวก็ value added อีกเอาหญ้าให้กินเปลี่ยนเป็นเนื้อ รายได้เพิ่มขึ้นอีก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยภาคการเกษตรเนี่ย เพื่อไทยจะไม่คิดแบบเดิมแล้วแบบเดิมคือ
อืม
ทุกคนจะคิดว่าจะอุดหนุนยังไงจะซับซิได้ยังไงเพื่อ
เพิ่มราคายังไง
อืม
ประคองให้เขาอยู่ได้
ครับ
บนโครงสร้างเดิม
อืม
เขาเป็นโครงสร้างมรณะอยู่แบบนั้นเมื่อไหร่ก็ต้องเอาเงินไป
อ่า
ซับซิได้
แต่มัน
ไม่จบไม่สิ้น
มันท้าทายมากเลยนะคุณหมอเพราะว่าหนึ่งเท่าที่ผมฟังคุณหมอนะมันมันเปลี่ยนแปลงรูปแบบเดิมของเกษตรกรทั้งหมด
แน่นอนครับ
มันมันเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเขาเลยอะจากคนที่ส่วนใหญ่คนเชื่อว่าเกษตรกรไทยส่วนใหญ่ปลูกปลูกข้าวแต่ว่าสิ่งที่เพื่อไทยเสนอมามันจะเปลี่ยนวิถีชีวิตเขาหมดมันท้าทายมากนะเปลี่ยนความคิดเขาอย่างเงี้ย
มันต้องเป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าถ้าเราต้องการทำให้
มัน โอ้มัน โจทย์ยากหรือเปล่า
ให้ชีวิตดีขึ้น
อ๋อ
อืม
มันต้องกล้าคิดใหญ่ครับ คิดใหญ่
อ่า
อืม
เราก็ต้องทำเป็นแบบสโลแกนของเพื่อไทยเราเนี่ยฮะก็คือเราต้องกล้าคิดใหญ่
อ่า ครับ
ถ้าไม่คิดใหญ่คิดเล็กๆน้อยๆ ผลลัพธ์ก็จะเป็นอย่างทุกวันนี้
อ๋อคือต้องต้องเปลี่ยนแล้วต้องถึงเวลาเปลี่ยนแล้ว
ทุกปีก็ต้องใส่ ถึง อยากอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นไหมล่ะครับ
อ่า
อืม
แล้วสิ่งที่เรานำเสนอเนี่ยสำหรับสมมติเป็นชาวนาไม่ได้ยากสำหรับท่านเลยท่านมีสิบไร่ใช่ไหมครับ ไม่ยากเลยมาเข้าโครงการเอาไปสองหมื่นห้าเลย นะ
อืม
อ่า
คือชาวนาเปลี่ยนเป็น นักธุรกิจเหรอเป็น
เป็นผู้
landlord อย่างนี้ได้ไหม
เป็น
อ่า
ชาวนาเป็นผู้ถือหุ้นธุรกิจการเกษตร
อ๋อ
อืมคือไม่ต้องทำเอง
ไม่ต้องทำเอง
ครับ
อ๋อ
และที่สำคัญคือชาวนาเนี่ย บางคนห้าสิบกว่าไม่อยากทำแล้วอะนะ
เออ
อืม
ลูกหลานก็ไม่เอาแล้วเข้าเมืองกันหมดแล้ว
อืม
ที่สิบกว่าไร่ไม่อยากขายทำไง
อืมหรือบางทีทำไม่ไหวด้วยซ้ำอ่าแต่ไม่
ทำไม่ไหว
อืม
อยากขาย
รัฐภาคราชการจัดอบรมหลายรอบแล้วไปที่ศาลาเทศศาลากลางหมู่บ้าน ฟังกี่รอบกี่รอบก็ไม่
อืม
ไม่มีแรงแล้ว
ครับ อืม
สู้ คุณถอยมานิดนึง เอานักการเกษตรแชมเปี้ยนในตำบลมันต้องมีเด็กเรียกคนหนุ่มคนสาวที่ไปเรียนมา
เออ
มีไฟให้เขามาทำดิครับ แล้วเราทำ ใครบังคับให้เราต้องทำเอง
อืม
อืม
เรามีสิทธิ์เลือกวิธีใช่ไหม
ใช่
รัฐบาลจะเปิดประตูนี้ให้
ครับ
อ๋อเสนอทางเลือกให้อ่า
รัฐบาลเพื่อไทยจะเปิดประตูนี้ให้
ครับคุณหมอที่นี่ไม่มีคำถามหนึ่งจริงๆอะซึ่งเป็นคำถามที่คนไทยเองก็จะถามกันเสมอว่าเวลาแบบนี้เดี๋ยวจะมีทุนรายใหญ่เดี๋ยวจะมีบริษัทรายใหญ่ไปกว้านเอาที่ดินของชาวนามาปลูกเหมือนเป็นข่าวว่าเอามีนักลงทุนจากประเทศจีนบ้างอะไรบ้างมาทำแบบนี้มันจะเกิดประโยชน์กับชาวนายังไงหรือป้องกันยังไง
ถ้า ถ้าเป็นทุนใหญ่ วิธีคิด ของเราเนี่ยเราไม่ปิดเราไม่ ไม่มองทุนใหญ่ว่าเป็นผู้ร้าย ตราบใดที่เขาทำอะไรแล้วแบ่งปันผลประโยชน์ ให้กับ ชาวนาเล็กรายน้อย ทุนใหญ่คุณเข้ามาสิ่งที่คุณจะเข้ามาสิ่งที่คุณทำนั้นถ้าคุณแบ่งปันผลประโยชน์
อืม
อืม
สมมติที่เดิมประชาชนทำได้ร้อย ทุนใหญ่มาบอกที่แปลงนี้เขาทำได้ห้าร้อย แต่ห้าร้อยเขาแบ่งให้ชาวนาสามร้อย แบ่งให้สองร้อยห้าสิบดีกว่าเดิมสองเท่าสามเท่าและมีความยั่งยืนอย่างนี้ไม่ปฏิเสธ แต่ถ้าทุนใหญ่เข้ามาแล้วทำให้ชาวนาก็แย่ลงเกษตรกรแย่ลงอย่างนี้เราปฏิเสธ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องดูว่า
อืม
เป็นทุนนิยมที่มีหัวใจไหม ใช้คำว่าอย่างนี้ก่อนทุนนิยมแบบไม่มีหัวใจอย่างนี้เรา
อืม
ทุนใหญ่ที่ไม่มีหัวใจ
อืม
อืม
เราคงต้องปฏิเสธ แต่เป็นถ้าทุนใหญ่ที่มีหัวใจคิดตรงกันมองโลกไปข้างหน้า
อืม
เชื่อในหลักการวินวิน นะ
อืม
คุณมีความสามารถคุณเก่ง
อืม
คุณมีเทคโนโลยีมีหัวก้าวหน้ามีความสามารถที่จะทำให้ ที่ดินส่วนกลางเป็นทรัพย์สมบัติของแผ่นดินทุกๆหนึ่งไร่ คุณทำให้มันเกิด generate benefit ได้มากกว่าเดิม
อืม
และ profit sharing ได้อย่าง fair deal
อืม
คุณก็ได้ ประชาชนได้
อืม
อืม
คนที่อยู่นอกภาคเกษตรก็ได้ อย่างนี้คือ win-win
อืม
อืม
คือวิธีคิดเราคือเราไม่เหมือนคือปกติเขาจะว่าทุนใหญ่เดี๋ยว
อืมกลัวไว้ก่อน
ถ้าคิดอย่างนั้นเนี่ย
อ่า
มันเหมือนกับว่าคนที่เป็นทุนใหญ่เขาต้องสำเร็จมาถูกไหมครับ
อืม
พวกนี้เขาสะสมความสำเร็จมาหลายเป็นหลายสิบปี พูดได้เลยว่าเขาเป็น เขาเป็น the big winner
อืม
เป็น the winner ขาใหญ่ แล้วเราไม่ทำไมไม่จับมือกับ the winner
อืม
ถ้า the winner มีหัวใจนะ
อืม
เราอยากได้แบบนี้ นะครับอยากได้ทุนนิยมที่มีหัวใจแล้วมาจับมือกัน
อืม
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 โครงการคิดใหญ่ๆมันจะได้ทำเป็น
อืม อืม
แล้วมันจะได้เติมเงินให้ชาวบ้านได้สร้างรายได้ได้จริง
ครับ
อืม
ครับโอเคทิ้งท้ายวันนี้ผมกลับมาเรื่องประเด็นจำนำข้าวนิดนึงพอดีเดี๋ยวเข้าใจว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้าเลยอาจจะเริ่มต้นปีใหม่เนี่ยมันมีกระแสข่าวเรื่องของการที่ไปพิจารณาจำนำข้าวรอบสอง
ครับ ครับ ครับ
รอบแรกผ่านไปแล้วมีคนติดคุกรอบสองนี่ดูเหมือนจะมีรายชื่ออย่างคุณทักษิณคุณเยาวภาที่ติดร่างแหมาด้วยแบบนี้เนี่ย
ครับ
เรากังวลคือถูกมองว่ามันเครื่องมือทางการเมืองหรือเปล่าหรือยังไงและกังวลขนาดไหนกับเรื่องนี้
มันมันแง่แง่อยู่แล้วครับแต่ว่า
อ๋อ
มันก็คนที่จ้องจะทำเนี่ยเราไปห้ามเขาไม่ได้แต่ก็ถือว่าเป็นโอกาสดี เป็นโอกาสดีที่อะไรฮะที่เรื่องนี้มันเป็นกลับมาสู่ จอเรดาร์อีกครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากจะขอวิงวอนสื่อว่าขอโอกาสได้ไหมเที่ยวนี้ในเมื่อมีการรื้อฟื้นเรื่องนี้ขึ้นมาใหม่
อ๋อ
ก็ขอได้โปรดเอ็กซเรย์ลงไปลึกๆว่า ข้อเท็จจริงจริงๆ
มันอยู่ตรงไหน
behind the scene จริงๆมันคืออะไร แล้วมันถูกปั่น กระแสข่าวให้คนเข้าใจผิดอะไรบ้าง
อืม
นะเรื่องที่จริงข้อเท็จจริงมันคืออะไร อันนี้ผมว่าเราเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสใช้โอกาสนี้ในการชี้แจงกับสังคม
อืม
นะครับ
อืม
อืม
อธิบายข้อเท็จจริงกับสังคม
อืม
ผมคิดว่าเที่ยวนี้จะ ถือว่าถือว่าได้เป็นไฟล้างตา
อ๋อ โอเค
โอเคครับ ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ